วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาต้มขาหมูนะคะ ขาหมูใบชะมวงนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงของเราเนาะ ต้มขาหมู ก่อนอื่นนะคะ เอาขาหมูมาล้างน้ำนะคะ เราจะล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือ ขยำขยำน้ำเกลือก่อนเนาะ พอขยำเสร็จแล้วเอาขาหมูลงมาลวกค่ะ ลงมาลวกน้ำร้อน อันนี้เราไม่ได้หั่นนะคะ เราให้เขาหั่นมาให้ เราก็เลยใช้ประมาณนี้เลย เพราะเราจะเคี่ยวนานค่ะ ต้มน้ำร้อนนั่นเองนะคะ อ่า พอลวกเสร็จแล้วเอาขึ้นมาค่ะ หยิบใส่นี้ค่ะ เมื่อกี้เราไปหั่นมานะคะ เอากรรไกรมาหั่น เพราะว่าพ่อบ้านเดินบอกว่าชิ้นใหญ่ไป เขาชอบกินให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ นะคะ หม้อของเรากำลังเดือดนะคะ เราใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้หอมแดงกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยทุบนะคะ ทุกอย่างทุบค่ะ อันนี้เป็นก้อนคนอร์ค่ะ และตามด้วยเกลือนะคะ ช้อน ช้อนชาเนาะนะคะ เราใส่ไปเราก็ต้มก่อนนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วค่ะ เรามาใส่หมูชะมวงนะคะ เราใช้หมูชะมวงครึ่งโลนะคะ ที่เห็นนี่ใหญ่ไปหม้อเฉยๆนะคะเพื่อนๆพอดีทำกินค่ะ ทำแค่กินในบ้านเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ต้มไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะมาใส่ใบชะมวงทีหลังค่ะ ค่ะ เราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ช้อนฟองออกค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมรสด้วย เพื่อความนัวค่ะ เราเติมรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณทัพพีหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ใบชะมวงนะคะ ใส่ใบชะมวงไปเลยนะคะ ถ้าเป็นใบกลางๆเราก็ฉีกใบใหญ่ๆก็ฉีกหน่อยนะคะ ใบอ่อนๆเราก็ไม่ฉีกเนาะ นะคะ เราก็จะเคี่ยวใบชะมวงไปอย่างนี้อีกทีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมอีกทีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมรสนะคะว่าเป็นยังไง ดูใบชะมวงน้อยๆไปนะคะ เราใช้ใบชะมวงกำหนึ่งนะคะ ที่ซื้อมาเนาะกับหมูครึ่งโล เริ่มจะนัวแล้วค่ะ แต่ไม่เปรี้ยวเลย เดี๋ยวเติมใบชะมวงไปอีกนะคะ เติม เราชอบกินเปรี้ยวๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาชิมอีกที ก็ดูอีกทีค่ะ แล้วจากเราเคี่ยวไปน่าจะได้แล้ว นะคะ เดี๋ยวเอาช้อนฟองออกก่อน นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ต้มหมูชะมวง น่ากินไหมคะ เริ่มน่ากินแล้วค่ะ อุ้ยกลิ่นหอมเลยค่ะ กลิ่นหอมมากค่ะ